กันยาโอเคค่ะ กันยาเดินไม่ตระหนกไม่ร้องเลยนะคะ เพราะพี่ๆแล้วก็พี่เลี้ยงที่เขา ที่เขาคุ้นชินอยู่ด้วยครบทุกคนนะคะ
ทีมเชียงใหม่ก็ รอนะครับ ในที่สุดก็มาเดินทางมาถึงก็ดีใจครับได้เห็นน้องเดินทางมาถึงใน ใน สภาพที่ตื่นตัว แล้วก็ มีผิวหนังที่ดี แล้วก็ที่น่าเซอร์ไพรส์ทุกคนพูดตรงกันเลยว่ามีแววตาของความเป็นนักสู้ คือแววตาของผู้ที่จะต้องรอดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ทุกคนก็คงมีกำลังใจในการช่วยดูแล กันยานะครับ
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้พี่พัฒน์บอกว่าตอนเย็นใช่ไหมคะ แดดร่มลมตกเราก็จะ
ครับ จะเริ่มครับ
เริ่มค่ะ
ครับ
โดยเราจะเป็นนมของแม่แม่
เป็นของแม่วันดีแล้วก็ของ แม่พังบือหลานะครับ ก็คือเป็นแม่ที่ให้นม
อ๋อ
จริงๆแล้วเรามีแม่นมอีกหลายชุด แต่ว่าเป็นแม่ที่ลูกช้างอายุมากแล้ว เช่นหกเดือนหนึ่งปี ซึ่งซึ่งเราก็ ตั้งใจว่าจะเอาแม่เอานมจากแม่ที่มีอายุลูกช้างเนี่ยใกล้เคียงกับ กันยาที่สุด
อ๋อ สารอาหารก็เหมาะสม
ใช่เพราะเราเชื่อว่า สัดส่วนของสารอาหารสัดส่วนหรือความเข้มข้นของนมแม่ช้างที่มีลูกวัยเดียวกันคือ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมกว่า
คิดว่าวันนี้จริงๆให้น้องเขาปรับตัวกับที่ใหม่ก่อน แต่ว่าเรื่องแม่แม่รับอะไรนี่เราอยู่อยู่ในจุดที่คิดว่าอาจจะพาแม่เดินมาหาน้องก่อน
ค่ะ อ๋อ อาจจะทัชกันหน่อย
แล้ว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 ให้ได้กลิ่นได้อะไรกัน
อ๋อ ค่ะ
เออแล้วเราก็ดูปฏิกิริยาแม่อีกทีหนึ่งว่าแม่โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ